วันนี้ปล่อยไก่ออกหากิน หิมะบ่มีเลยจ้ะพี่น้อง ปล่อยเขาออกหากินในจักน้อย เพราะว่าฟังทั้งเขามันบ่มี มันบ่มีต้น มันบ่มีหญ้าเลยพี่น้อง ฟังทั้งเขาเห็นบ่จ้ะ ดินเขาจะดำอยู่จั่งซั้นบ่มีหญ้า แต่ว่าฟังทางนี้เขาจะมีหญ้า มีหญ้าให้กิน ฝั่งนู้นไม่มีหญ้าเลย ฝั่งเขาอยู่อ่ะ ก็เลยปล่อยเขาหากินแป๊บหนึ่ง อยู่นานไม่ได้แล้วเพราะว่าอากาศเย็น อากาศเย็นจ้ะ อยู่นานไม่ได้ เนี่ย หญ้าก็เขียวดีฝั่งนี้ เพราะว่ามันหิมะเพิ่งจะละลาย เขากินแป๊บหนึ่ง กินแป๊บหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวก็เอากลับคืน เสียงนก หากินแป๊บหนึ่ง แล้วค่อยเข้ากลับเข้าไปเหมือนเดิม หากินหญ้า กินต้นแดนเดลาย กินต้นฟันสิงโตนะ นางดำนี่มักกินพี่น้อง ต้นฟันสิงโตเนี่ยกินดี อันที่นางกินอยู่นั่นก็เป็นต้นฟันสิงโตจ้ะ ต้นแดนเดลาย ปล่อยเขาออกหากินแป๊บหนึ่ง จะให้เขาอารมณ์ดีหน่อย ให้เขาอารมณ์ดีได้ออกเดิน หากินหญ้าเนี่ยนางนางนางตัวใหญ่เนี่ยอยู่ข้างนางดำนี่ ไม่ค่อยกินเท่าไหร่เห็นไหม ตัวอื่นจะกินแต่ต้นนี้บ่ค่อยกินบ่ค่อยหากิน มานี่เลย ไก่เมืองหนาว นางดำบ่ไข่เลยช่วงนี้ เพราะว่าหน้าหนาวน่ะ พันธุ์ของเขาสิบ่ไข่ ไข่ช่วงหน้าหนาว แต่ว่าสามตัวนี่ ไข่พี่น้อง ไข่ทุกวัน สามตัวนี่ เนี่ย แต่ว่านางมีนางดำตัวเดียวที่บ่ไข่ ปล่อยเขาหากินหน่อย อากาศเย็น ปล่อยไก่ออกหากินแป๊บหนึ่งอยู่อยู่ไม่ได้นานหรอกไอ้เราอะอยู่ไม่ได้นาน เขาว่าอยู่ได้แต่เราอยู่ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวก็กลับแล้ว เดี๋ยวก็เข้าบ้านแล้ว เพราะว่าอากาศเย็นมาก ปล่อยไก่ออกหากิน หิมะหมด ไม่มีหิมะแล้ว ต้องรอรอบใหม่เผื่อมีมา ถ้าไม่มาก็ดีไป อะไรประมาณนั้น แต่ก็ไม่อยากให้มา เพราะว่ามัน นี่มันก็จะสิ้นกุมภาแล้วเนาะ ไม่อยากให้มีมาแล้ว ให้หมดหมดไปเลย มันมามันสวยอยู่หิมะน่ะนะแต่ว่ามันลำบากในการเดินทางไปโน่นไปนี่ ก็เลยไม่อยากให้มันมีตรงนั้นแหละ ตรงที่เราลำบากเวลาเราออกข้างนอก อย่างนี้ไก่ก็ลำบากด้วย ออกออกหากินไม่ได้ ประมาณนี้เลย มันไปแล้ว ให้เขาหากินไปสักพักหนึ่งแล้วค่อยจะเอาเข้า ดูนางนี่ แกไม่ค่อยกินนะตัวเนี้ย เขาจะกินอาหารเขา อาหารที่เอาให้เขาอะแต่ว่า กินอย่างอื่นเขาไม่ค่อยกินนะ แต่สามตัวนั้นกิน นี่เลย ปล่อยไก่ออกหากินไอ้นี่ก็ละตัวนี้รออย่างเดียวรอกระป๋องอาหาร รอว่าเมื่อไหร่จะพาเข้า เนี่ย ตัวเนี้ย ไม่ยอมหากินก็เพราะอย่างนั้นน่ะ นกตัวเล็กๆเยอะเยอะ ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องไก่ ไปละค่ะ บ๊ายบาย